C'est tout ce que je veux. J'ai envie de prendre mon jeu. Viens vite, approche mon eye. Laisse-moi te prendre les yeux. C'est tout ce que je veux. J'ai envie de prendre mon jeu. Et mon cœur qui fait boum.
So if you wanna dance, the party never ends. So people put your hands up, your hands, shake your body, rock and dance.
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการเก็บมาฝากจากลุงจุกก็ได้ห่างหายจาก เคเบิลทีวีไปนานพอสมควรแล้วเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ รายการของเราก็จะนำเสนอ กิจกรรมดีๆของในราชบุรี และก็กิจกรรมทั่วๆไปจะนำมาฝากท่านผู้ชมทาง Huachang Cable BroadBand จำกัดของเรานี่แหละครับ วันนี้ลุงจุกมาที่โรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้โรงไฟฟ้าราชบุรีก็จัดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับ การจัดงานวันเด็กแห่งชาตินี่ก็มีหลายองค์กรทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรของรัฐ องค์กรภาคเอกชนที่จัดงานวันเด็กแห่งชาติทุกๆ ปีนะครับ เรามาที่โรงไฟฟ้าเพราะว่าโรงไฟฟ้านี่เป็นองค์กรของเอกชน แล้วก็มีศักยภาพที่ ใหญ่พอสมควรพอที่จะจัดงานวันเด็กได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านกำลังทรัพย์นะครับ แล้วก็ของแจกจ่ายอะไรมากมายทีเดียวโรงไฟฟ้าจัดมาประมาณ ปีนี้ปีที่ 9 แล้วนะครับปีที่ 9 แล้วยังมีของภาครัฐอีกหลายที่ทีเดียว วันนี้โรงไฟฟ้าจัดก่อนนะครับ ตรงกับวันที่ 10 มกรานะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ส่วนใหญ่วันเด็กก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนแรกนะครับ แห่งปีใหม่นี้นะครับ วันนี้โรงไฟฟ้าราชบุรีนำอาหารแล้วก็นำของขวัญของแจกมามากมายทีเดียวมาแจกให้เด็กๆทุกคนเลยนะครับ ทั้งหมดก็ 9 ตำบล 4 อำเภอรอบๆโรงไฟฟ้านะครับ วันนี้ได้ข่าวว่ารู้สึกว่าจะมีอาหารการกินประมาณ 36,000 จานนะครับ 30,000 กว่าจาน แล้วยังมีกระเป๋าที่แจกจ่ายให้กับเด็กทุกคนเอาไว้ใส่สัมภาระอะไรต่างๆ มากมายทีเดียวนะครับ เราก็ต้องขอบคุณโรงไฟฟ้าราชบุรี ซึ่งเป็นองค์กรของภาคเอกชนได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติวันนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู บรรยากาศข้างใน สถานที่จัดงานนะครับว่ามีอะไรเด็ด ๆ ไว้สำหรับให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าลูกหลานของท่านนี่เขาเห็นความสำคัญของเด็กมากน้อยขนาดไหน จึงจัด งานวันเด็กทุกปีไม่ว่า จะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะครับ ทุกที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธของบริการตัดผมฟรีนะครับวันนี้ตัดผมฟรีเด็กๆที่ไว้ผมยาวไม่ต้องตัดผมเสียเงินเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศใน บูธดีกว่านะครับว่ามีบรรยากาศแบบไหนบ้างนะครับเรียนเชิญครับ เป็นโรงเรียนสอนตัดผม เสริมสวยแก้วนะครับวันนี้ก็ได้มาให้การบริการตัดผมฟรีกับเด็กๆที่ ผมยาวแล้วก็อยากจะหล่ออยากจะสวยบริการตัดฟรีนะครับ มากมายทีเดียวนะครับเด็กที่ใช้บริการตัดผมฟรีวันนี้มีมากมายแล้วยังมีอีกหลายบูธทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็มีทั่วๆรอบๆแล้วก็มีของขวัญของรางวัลแจกมากมายทีเดียวเดี๋ยวดูบริการตัดผมฟรีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่บริษัท Huachang Cable BroadBand จำกัดเลยนะครับซึ่งนำ เคเบิลทีวีมาให้เด็กๆได้ทดลอง น่าจะเป็นการออกข่าวแล้วก็อ่านข่าวนะครับไปชมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิไลรัตน์แช่มลบ อยู่โรงเรียนวัดชาวเหนือ คำขวัญวันเด็กปีนี้คือกตัญญูรู้หน้าที่ เป็นเด็กดี มีวินัย สร้างไทยให้มั่นคง อยากทำความดีอะไรในวันเด็กปีนี้ อยากให้เด็กไทยทุกคนสามัคคีกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอกรินทร์อ้นทอง อยู่โรงเรียนวัดชาวเหนือ คำขวัญวันเด็กปีนี้คือ กตัญญูรู้หน้าที่ เป็นเด็กดี มีวินัย สร้างไทยให้มั่นคง อยากทำความดีอะไรในวันเด็กปีนี้ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศในงานวันเด็กแห่งชาติที่โรงไฟฟ้าราชบุรีได้จัดขึ้นนะครับก็มีผู้บริหารของโรงไฟฟ้าราชบุรีพอดีเจอผู้บริหารเลยครับสวัสดีครับท่านครับแหมวันนี้ได้เจอท่านผู้บริหารครบทีมเลยว่าโรงไฟฟ้าราชบุรีของเราจัดมา9 ปีได้ข่าวแบบนั้นนะวันนี้มีอะไรมาให้เด็กๆในวันนี้บ้างปีนี้นะครับมีอะไรบ้างครับท่านครับ
อ๋อก็ปีนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราจัดเป็นปีที่ 10 แล้วก็ปีนี้จะแปลกกับทุกๆ ปีหน่อยก็คือเราใช้พันธมิตรเราคือกลุ่มเครือข่าย โรงเรียนรอบๆโรงไฟฟ้า 27 โรงเรียนเนี่ยเป็น organizer นะครับก็หมายความว่าเราก็เริ่มพัฒนาการว่ายั่งยืนและเราจัดการด้วยตัวเราเองได้แล้ว resource ที่เราจะทุ่มไปกับ organizer เราก็มาให้เด็กๆหมดนะครับก็ปีนี้ก็มีซุ้มจากโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายนะครับทั้งหมด 27 โรงเรียนนะครับรอบๆโรงไฟฟ้า แล้วก็มีพันธมิตรทางธุรกิจเรานะครับ ก็เข้ามาร่วมนะครับ มีรายใหม่หลายรายนะครับ ก็คิดว่าเด็กๆคงได้รับทั้งความรู้ ได้รับทั้งของรางวัลและความสนุกสนานกลับบ้านไป
ประมาณสักกี่คนครับท่านครับ
ปีนี้ก็ใกล้เคียงกันนะก็หลักหมื่นนะฮะหลักหมื่นนะครับ
หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับ ครับผมครับครับ
ดีครับ แล้วก็กิจกรรมในโรงไฟฟ้านี่ได้พาเด็กๆไปดูจุดสำคัญสำคัญของโรงไฟฟ้านี่มีอะไรบ้างที่พาดูครับ
ก็มีเรามีรถเขาเรียกรถ ล้อเลื่อนกันแล้วกันนะพาเด็กๆชมรอบๆแต่ต้องขออภัยที่ไม่สามารถให้เยาวชนเข้าไปดูในลึกไปถึงกระบวนการเพราะว่าเยอะเยอะเด็กเยอะแล้วก็เดี๋ยวการ
ครับ
มันจะเกิดอันตรายนะเพราะเครื่องจักรทำงานอยู่ก็ดูห่างๆรอบๆดูว่าพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าเนี่ยมัน สะอาดสะอ้านยังไงมีสีเขียวเยอะไหมมีความร้อนไหมมีเสียงไหมอะไรเงี้ยเด็กจะได้เรียนรู้ว่า ธุรกิจเรื่องการแปรรูปพลังงานอย่างโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรละครับมันก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงครับ
ครับผม ครับแล้วบนเวทีนี่รู้สึกว่าวันนี้มีพวกดาราหรือว่ามีนักร้องมี ดนตรีอะไรที่ทำให้เด็กนี่ชอบใจมากครับวันนี้
ครับก็กิจกรรมหลักๆเราก็จะเอากิจกรรมที่เด็กกรุงเทพเขาได้ดูกันแต่พวกเราชาวต่างจังหวัดไม่ได้ดูเนี่ยเราก็ขนเข้ามานะฮะก็มีกิจกรรมที่
ครับ มีอะไรสำคัญไฮไลท์มั้ง
ไฮไลท์นี่เดี๋ยวต้องให้คุณณัฐพรช่วยชี้แจงนิดนึงดีฮะว่า
ครับสวัสดีครับ
ครับไฮไลท์สำคัญของงานวันเด็กวันนี้เนี่ยเราอยากให้ ชาวราชบุรีเราชื่นชมคนราชบุรีด้วยกันนะครับ จะเห็นว่านาตะมวยไทยที่ชนะเลิศรางวัลพระราชทานนะครับ อันนี้เราถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานวันนี้ และเป็นของดีชาวราชบุรีจะได้จดจำแล้วก็ตามอย่าง เพราะเป็นตัวอย่างที่ดีของชาวราชบุรีครับ ส่วนอื่นๆนี้เราก็จะได้รับความร่วมมือจากอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่มาแสดงให้เด็กชาวราชบุรีได้ดูกันนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องแปลกใหม่โรงไฟฟ้าราชบุรีเราเนี่ยจะนำมาเสนอให้เด็กราชบุรีได้ชมเหมือนกับคนกรุงเทพครับ
ครับอ๋อ ดีใจนะครับที่โรงไฟฟ้าได้จัดมาเป็นปีที่ 9 แล้วนะครับวันนี้มีอะไรที่เลี้ยงเด็กๆอ๋อปีที่ 10 แล้วครับ
เข้าปีที่19 ปีแล้วครับ
อ๋อ9 ปีปีที่ 10 แล้วนะครับวันนี้ได้ข่าวว่ามีอะไรเลี้ยงเด็กมั่งนะพวกอาหารการกินอะไรเนี่ย
โอ้โหมากมายเลยครับโดยเฉพาะพันธมิตรที่ เข้ามาร่วมเราก็กลุ่ม CP นี่ก็เอาอาหาร เกี๊ยวกุ้งนะครับ เกี๊ยวกุ้งที่แหมดึกๆนี่ผมชอบมาก ก็มีอาหาร คุณภาพแล้วก็รสชาติดีมากครับ
มีการประกวดอะไรมั่งบนเวทีครับ
วันนี้ไม่มีครับเราอยากให้การจัดงานเนี่ยทางผู้บริหารให้นโยบายว่าเราอยากจะให้เด็กเนี่ย
ไม่มีนะครับ สบายสบาย
สนุกและก็สนุกกับการชื่นชม
ไม่เกรงไม่เครียด
ครับ
ทานอาหารอร่อยเล่นสนุกได้รางวัลดีๆกลับฉะนั้นการแสดงของเด็กเนี่ยจะไม่มีแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะทำให้เด็กได้รับความสุขกันครับเป็นนโยบายของผู้บริหารที่มอบไว้ให้ครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณทางโรงไฟฟ้าราชบุรีซึ่งจัดมาปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วนะครับ 27 โรงเรียนรอบโรงไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมเป็นภาคของเอกชนที่มีศักยภาพพอสมควรเลยนะครับ สามารถจัดงานใหญ่ๆแบบนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นกำลังพลของโรงไฟฟ้าหรือว่า กำลังทรัพย์อะไรต่างๆนะครับกำลังความรู้มันสมองที่จัดงานครบ 10 ปีวันนี้ก็มีเด็กมากมายเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมที่เวทีหน่อยว่าเป็นไรขอบพระคุณมากครับท่านบริหารของโรงไฟฟ้าราชบุรีครับ
C'est tout ce que je veux. J'ai envie de prendre mon jeu. Viens vite, approche mon eye. Laisse-moi te prendre les yeux. C'est tout ce que je veux. J'ai envie de prendre mon jeu. Et mon cœur qui fait boum.